ตะกรุดสาริกา เนื้อสองกษัตริย์ เนื้อฝาบาทและเนื้อทองแดง ยุคต้น หลวงพ่อทบ วัดชนแดง จังหวัดเพชรบูรณ์ ตะกรุดสาริกาหลวงพ่อทบ ดอกนี้ขนาดความยาว 2.2 นิ้ว เนื้อสองกษัตริย์ ตะกรุดนี้เดิมเคยถักเชือกมา แต่ผ่านการใช้มา2รุ่นแล้ว ทำให้เชือกหลุดไปค่ะ เป็นตะกรุดสาริกาหลวงพ่อทบยุคต้นที่ดูง่ายมากๆ ทั้งเอกลักษณ์การทุบปลายทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันการแกะออกแบบนี้ ดูง่ายๆเลยค่ะ ว่าเป็นตะกรุดสาริกาของหลวงพ่อทบ แบบนี้มีน้อยหายากมากนะคะ เนื้อสองกษัตริย์เป็นเอกลักษณ์ของตะกรุดสาริกายุคต้นของหลวงพ่อทบค่ะ ตะกรุดสาริกาของหลวงพ่อทบเป็นที่นิยมมาก ดอกนี้สวยเดิมๆ ดูง่ายๆ น่าใช้มากๆนะคะ ขนาดกำลังดี พกพาติดตัวสะดวกมากค่ะ พุทธคุณเป็นที่เลื่องลือ ทั้งด้านแคล้วคลาด คงกระพันมหาอุด และสุดยอดด้านเมตตามหานิยม จำนวนการสร้างไม่มาก เพราะหลวงพ่อท่านสร้างแจกเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาในยุคแรกๆเท่านั้น ผู้ใช้มีประสบการณ์มากมาย หลายคนบอกว่าเด่นทั้งเรื่องมหาอุดคงกระพันและเมตตาเป็นเลิศ ตะกรุดหลวงพ่อทบมีพระภิกษุทหารตำรวจจากแดนใต้มานิมนต์ไปเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องการันตีอมตะวาจาของหลวงพ่อที่เคยกล่าวไว้ว่า ข้ามั่นใจในตะกรุดของข้าเป็นที่สุด เพราะข้าลงเองกับมือ ตะกรุดสาริกาหลวงพ่อทบมีน้อยหายาก ดอกนี้สองกษัตริย์ สวยดูง่ายๆ น่าใช้น่าบูชามากนะคะ พระปิดตาสองหน้าหล่อปรากฏโบราณ เนื้อตะกั่วถ้ำชาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมองค์นี้ขนาดเล็กน่ารัก พระสวยเดิมๆ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมนี้มีการสร้างทั้งแบบเนื้อชินตะกั่วถ้ำชาและเนื้อเมฆพัดค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมสองหน้าเนื้อตะกั่วถ้ำชาองค์นี้สวยสมบูรณ์ดูง่ายๆ พร้อมเลี่ยมพลาสติกเก่าๆวินเทจ สวยคลาสสิกมากๆนะคะ บูชาเป็นเมตตามหานิยม ค้าขายดี มีโชคลาภ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากค่ะ พุทธคุณหลวงพ่อเดิมเป็นที่เชื่อถือเชื่อมั่นได้อย่างแน่นอน พระปิดตาองค์นี้สวย พุทธคุณสูง น่าใช้น่าบูชามากนะคะ เหรียญหล่อโบราณเจ้าแม่กวนอิมพันมือเนื้อเงิน พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางพันมือแสดงปาฏิหาริย์ จัดสร้างโดยพระตำหนักเตาปูนกรุงเทพมหานครปี 2532 เหรียญหล่อโบราณเจ้าแม่กวนอิมพันมือเนื้อเงิน สภาพสวยมาก เลขด้านหลัง 2 7 4 3 2 คือวันเวลาในการจัดสร้างค่ะ คือวันที่ 27 เดือน 4 ปี 32 เหรียญหล่อโบราณเจ้าแม่กวนอิมพันมือเนื้อเงิน สภาพสวยมาก องค์นี้เหรียญสวยสมบูรณ์ บารมีเจ้าแม่กวนอิมเปี่ยมด้วยพระเมตตาบารมี เป็นเมตตามหานิยม มหาบารมี มีอำนาจวาสนา ช่วยให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายดี มีโชคลาภ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย น่าคล้องใช้ น่าบูชามากนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรสี่เหลี่ยม หลังยันโตอุ เนื้อทองผสมเก่า พระดีพิธีใหญ่ หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสก เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเพชรหลังยันโตอุ สร้างและออกที่วัดตะแบก จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2460 พระอายุ100 กว่าปี สภาพยังสวย เนื้อหาจัดจ้าน คนโบราณเรียกทองแบบนี้ว่า เนื้อทองลูกบวบหรือทองดอกบวบค่ะ เนื้อเหมือนหลวงพ่อเงินห้วยเขนเลยนะคะ เนื้อจัดจ้านคล้ายๆกันเลยค่ะ ยุคเนื้อโลหะ100 กว่าปี พระน่าใช้น่าบูชามากๆ ด้วยบารมีของหลวงพ่อเพชรและพลังบารมีในการปลุกเสกของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จึงน่าใช้น่าบูชาอย่างมาก พระสวยมากนะคะ เนื้อหาจัดจ้าน พุทธคุณสูงทุกด้าน พระสวยเนื้อจัด นานๆจะเจอสักองค์นะคะ รูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยจังหวัดชุมพร เนื้อโลหะผสม ฐานหกเหลี่ยม รุ่นนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2513 ออกที่วัดดอนลักจังหวัดชุมพร เป็นรูปเหมือนแบบหล่อโบราณ เจาะใต้ฐานอุดเม็ดกริ่ง โดยหลวงพ่อสงฆ์ได้เมตตาปลุกเสกเม็ดกริ่งให้เป็นกรณีพิเศษก่อนบรรจุใต้ฐาน และปลุกเสกเดี่ยวให้เป็นอย่างดี วัตถุมงคลหลวงพ่อสงฆ์ประเภทรูปเหมือนมีจำนวนการสร้างน้อยกว่าเหรียญจึงทำให้มีค่านิยมของรูปเหมือนค่อนข้างสูง ประสบการณ์ของคนในพื้นที่มีมากมายค่ะ หลวงพ่อสงฆ์แห่งวัดเจ้าฟ้าสาราลอย เทพเจ้าแห่งเมืองชุมพร ผู้มีวาจาสิทธิ์รักษาโรคด้วยน้ำปลาหรือน้ำมนต์เสกและยาฉุนเสกของท่านก็สุดยอดเป็นของป้องกันภัย และเป็นเมตตามหานิยมเป็นเลิศ หลวงพ่อสงฆ์นับได้ว่าเป็นยอดพระเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งของชาวชุมพร ในช่วงหลังปีพ.ศ. 2500 ได้อย่างแท้จริง ท่านเป็นพระที่เคร่งมากในการปฏิบัติและถือสันโดษ และมีสิ่งแปลกพิสดารที่คนเล่าลือกันมาถึงทุกวันนี้คือ ในวันที่หลวงพ่อสงฆ์ท่านมรณภาพ มีเต่าทะเลจำนวนมากได้เดินขึ้นมาจากทะเล กราบสักการะศพของท่าน และเต่าทุกตัวมีน้ำตาไหลด้วยความอาลัยและเศร้าสร้อย ในสมัยที่หลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่ ชาวบ้านมักจะไปขอของดีจากท่านโดยมาก ท่านก็จะแจกพวกยาเส้นบ้าง น้ำปลาบ้าง ในสมัยก่อนเชื่อว่าสามารถนำไปกินอธิษฐานรักษาโรคได้ด้วย หลวงพ่อสงฆ์นอกจากท่านเป็นพระปฏิบัติดีแล้ว ในเรื่องวิทยาคมท่านก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อรอดวัดโต๊ะแซ หรือตอแซ ซึ่งเป็นยอดพระเกจิที่ทรงอภิญญาของจังหวัดภูเก็ต และหลวงพ่อสงฆ์ยังมีความสนิทสนมอย่างมากกับหลวงพ่อจีดวัดถ้ำเขาพลูอีกด้วย หลวงพ่อสงฆ์ได้ธุดงค์อยู่ตามเขตภาคใต้เป็นเวลานับ10 ปี จนกระทั่งปี 2462 ท่านได้มาจำพรรษาที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ได้พัฒนาวัดจากสภาพใกล้ล้างจนมีความเจริญรุ่งเรืองในเวลาต่อมา ท่านได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อปี 2526 สิริอายุ 94 ปี รูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์องค์นี้สวยมาก ใต้ฐานอุดเม็ดกริ่ง เสียงกริ่งดังฟังชัด หายาก และถือว่าเป็นรูปเหมือนที่นิยมล้วนหนึ่งของภาคใต้เลยค่ะ พระกรุวัดคู้สลอด พิมพ์ขี่พญาครุฑใหญ่ เนื้อผงน้ำมัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2470 หลวงพ่อปานวัดบางนมโคปลุกเสก ตามประวัติพระกรุวัดคู้สลอดคือ พระอาจารย์พงษ์อดีตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดคู้สลอด อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมเป็นพระลูกวัดอยู่วัดบางนมโค เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานโสนันโท ต่อมาหลวงพ่อปานท่านได้ให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดคู้สลอดที่ว่างลงในขณะนั้น พระอาจารย์พงษ์ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดคู้สลอด แล้วเห็นว่าเสนาสนะภายในวัดนั้นชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมาก และสมควรแก่เวลาจะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ แต่ทางวัดนั้นขาดกำลังทรัพย์ จึงได้สร้างพระขึ้นด้วยผงวิเศษที่ท่านได้รวบรวมมา และมีผงวิเศษที่หลวงพ่อปานใช้อุดพระเนื้อดินของท่านผสมอยู่ด้วย พอกดพิมพ์พระได้จำนวนหนึ่งแล้ว จึงได้นิมนต์หลวงพ่อปานมาช่วยปลุกเสก โดยหลวงพ่อปานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้เมตตาปลุกเสกให้ พระวัดคู้สลอดชุดนี้ได้นำออกให้ชาวบ้านบูชา และนำเงินมาสร้างเสนาสนะและเจดีย์ที่ชำรุดทรุดโทรม เมื่อสร้างเสร็จแล้วแต่ยังมีพระเหลือ พระอาจารย์พงษ์จึงได้นำพระที่เหลือลงบรรจุกรุในเจดีย์ใหญ่ทั้งหมด พระวัดคู้สลอดองค์นี้พิมพ์พระยาครุฑใหญ่ชนิดลงกรุนิยม พระสภาพสวยผิวเดิมๆ พิมพ์พระยาครุฑใหญ่นี้หายากมากนะคะ นานๆจะเจอสักองค์ พระลงกรุเนื้อจะเป็นเนื้อน้ำมัน เนื้อหาจะจัดจ้าน และในเรื่องความสวยงาม ผิวพรรณวรรณะยังคงสภาพสวยเดิมๆ เนื้อจะดูมัน ดูขลัง น่าใช้ น่าบูชามากค่ะ พระคู้สลอดพิมพ์ขี่พญาครุฑใหญ่องค์นี้สวยเนื้อหาจัดจ้าน พระสวยเดิมๆดูง่ายๆ อานุภาพเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดเป็นหลักใหญ่ และพญาครุฑเป็นมหาอำนาจ มหาบารมี มหานิยม สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆได้ ภูตผีปีศาจไม่กล้ากล้ำกลาย ไม่กล้าเข้าใกล้ ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ผู้บูชาบอกว่าได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เข้ามาสู่ในชีวิต ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ช่วยปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย และแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นคงกระพัน สุดยอดพระคู้สลอด หนึ่งในนั้นต้องมีพิมพ์ขี่พญาครุฑใหญ่ค่ะ องค์นี้สวยเดิมๆจากกรุเลยนะคะ พระรอดสองหน้ากรุเก่าพะเยาจังหวัดพะเยา พระกรุพะเยาสร้างราวๆพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 อายุหลายร้อยปี องค์นี้พิมพ์สองหน้าหายาก พระสวยเดิมๆมีน้อยไม่ค่อยได้พบเจอค่ะ พระรอดพะเยาถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อชินเขียวก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นที่นิยมด้วยพุทธคุณที่สูงมากค่ะ พระรอดพะเยาสองหน้านิยม เป็นพระรอดพิมพ์ที่ขึ้นชื่อลือชาของกรุพะเยา องค์นี้เนื้อชินอุทุมพร ชินเขียว พระมีปานดำ ไขวัว ไข่แมงดาแบบนี้เรียกว่าดูง่าย เป็นองค์ครูได้เลยค่ะ พุทธลักษณะเป็นพระพุทธปางมารวิชัย ประทับนั่งอยู่บนฐานเขียง ภายใต้ซุ้มโพขีด คนรุ่นเก่าและนักเลงรุ่นใหญ่ เขายกนิ้วให้ว่าพระรอดพะเยาสองหน้าชินเขียวนี้ เหนียวจริง คงกระพันแคล้วคลาดเป็นเลิศ ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง และยังเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ มีบูชาติดตัวไว้อุ่นใจมากค่ะ พระรอดพะเยาสองหน้าองค์นี้สวยสมบูรณ์ ดูง่ายๆ หายาก น่าใช้น่าบูชามากนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง เนื้อทองแดง ผิวไฟแดงๆ สวยมากค่ะ ออกที่วัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ปี 2512 เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง เหรียญนี้สวยมาก แทบไม่เคยใช้มาเลยนะคะ ผิวแดงๆ ผิวไฟแดงๆ เดิมๆ สวยมากเลยค่ะ ผิวไฟยังอยู่เต็มทั่วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เส้นสายคมๆ เส้นขนแมวคมๆ สวยดูง่ายๆ หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นหนึ่งในพระห้าพี่น้อง นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่และมีความสำคัญมาก เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวนครปฐม รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ พุทธคุณเป็นเลิศ เป็นที่กล่าวขานว่าผู้ใดได้ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งใด ก็มักประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการ จนเป็นที่เลื่องลืออย่างมาก เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรียญนี้สวยมาก เหรียญสวยแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะคะ พระกริ่งธรรมราชาหรือพระกริ่งพระราชบิดารุ่นแรกพิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะต่อโค้ด2ตัวครบฝากริ่งเนื้อเงินนิยมวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกปี 2514 พระกริ่งธรรมราชาจัดสร้างเมื่อปี 2514 ออกแบบและแกะแม่พิมพ์โดยช่างเกษมมงคลเจริญมหาพิธีพุทธาภิเษกใหญ่โดยพระอาจารย์สวัยสุมโนแห่งวัดราชนัดดาเป็นเจ้าพิธี โดยพระอาจารย์สวัยสุมโนท่านเป็นศิษย์สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ได้จัดสร้างพระกริ่งธรรมราชามีพุทธลักษณะที่สวยสง่างามมีความละเอียดคมชัดทุกสัดส่วนและยังถือว่าเป็นพระกริ่งสายวัดสุทัศน์รุ่นหนึ่งอีกด้วยเพราะท่านได้เรียนรู้วิธีการสร้างมาจากสมเด็จพระสังฆราชแพรพระอาจารย์ของท่านจนหมดสิ้น ซึ่งเป็นที่ยอมรับของเซียนพระสายพระกริ่งอย่างกว้างขวาง พระกริ่งธรรมราชารุ่นนี้ทำพิธีจัดสร้างโดยพระอาจารย์สวัยสุมโนปลุกเสกที่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชพระบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงได้เรียกพระกริ่งรุ่นนี้ว่าพระกริ่งธรรมราชาหรือพระกริ่งพระราชบิดา พิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกและมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นมาร่วมปลุกเสกมากมายอาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เป็นต้นนับว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่และเป็นรุ่นแรกของวัดนางพญาพระสร้างน้อยหายากค่ะ พระกริ่งธรรมราชาองค์นี้พิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะพระดีพิธีใหญ่พระสวยสมบูรณ์ฝาเงินนิยมบูชาเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวอย่างมากนะคะ สิงห์มหาไทยงาแกะตัวใหญ่ยุคต้นมีสร้อยสังวาลขวัญวงเดือนยกขาหลวงพ่อหอวัดชากหมากจังหวัดระยองสร้างราวปี 2480 เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อหอมสิงห์งาแกะตัวใหญ่หายากมากค่ะ สิงห์มหาไทยยุคต้นมีสร้อยสังวาลขวัญวงเดือน เลี่ยมพลาสติกวินเทจตัวนี้ขนาดความยาวเกือบๆนิ้วครึ่งนะคะ สิงห์ยุคต้นจะมีสังวาลหายากมากค่ะ สิงห์ตาแดงขวัญวงเดือนเลี่ยมเก่าวินเทจมาหลายสิบปีน่าจะเลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีขึ้นไปค่ะเลี่ยมพลาสติกเก่ามากสิงห์งาแกะองค์นี้สวยดูง่ายๆบูชาเป็นเมตตามหาอำนาจมหาบารมีมหานิยมมีโชคลาภวาสนาดีเยี่ยมนะคะ และใครที่ต้องการดูพระเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญและที่ Facebook ร้านพระเครื่องคุณเบญหรือแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ